สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chouxcream อีกแล้วนะคะและหัวข้อในวันนี้ก็คือ แยงโมเจ็บไหม ดูเหมือนโดเรมอนเนาะดูเหมือนการ์ตูนทำทำไมงงหัวข้อในวันนี้ของเรานะคะก็คือแยงโมนั่นแหละก็คือโมโมคืออะไรกว่าจะเข้าหัวเรื่องช่วยกันกด Like subscribe กันก่อนนะคะแล้วถ้ากดแล้วก็ตามไปดูกันเลยค่ะ คือเปเปอร์แปลงเพศนะคะที่โรงพยาบาลกมลเนาะการที่เราแปลงเพศเนี่ยหลังจากแปลงเพศได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเราก็ต้องเริ่มแยงโมกันแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาลเจ็ดวันหมอเขาจะเรียกเรากลับมาขอเปเปอร์เริ่มแยงโมวันที่แปดนะคะพอวันที่แปดเนี่ยเรากลับมาเนาะก็จะได้โมก็คือเซตนี้นะคะคือเปเปอร์ได้ตั้งแต่วันออกจากโรงพยาบาลแล้วแหละได้มาให้ทำใจอยู่บ้านขำๆโมของโรงพยาบาลกมลก็จะมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะเปิดขึ้นมาก็จะมีกันทั้งหมดหกไซส์เนาะเดี๋ยวเปเปอร์จะเอาขึ้นมาให้ดูเลยนี่นะคะก็คือโมทั้งหมดหกไซส์ก็คือจะไล่จากไซส์เล็กสุดไปใหญ่สุดก็จะมีตั้งแต่ไซส์ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจบที่ไซส์ห้านะคะแล้วก็ส่วนของวันนี้นะคะเปเปอร์มีรวบรวมคำถามจากทางบ้านนะคะที่เปเปอร์รวบรวมมาใน IG ให้แล้วนะคะคือเปิดโพลแล้วก็ให้มาถามกันคือหลายคนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโมเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเปเปอร์ก็ให้เพื่อนๆทางบ้านถามกันมานะคะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวแต่ละไซส์กันเลยวันที่เจ็ดนะคะเปเปอร์ได้ออกจากโรงพยาบาลกมลนะคะหลังจากแปลงเพศมาแล้วพักอยู่บ้านหนึ่งวันพอวันที่แปดเนี่ยก็มาหาหมอกับพี่พยาบาลนะคะหมอก็เช็คใดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มแยงโมให้เราอะไรโค้ยโค้ยอยากขึ้นมาเหรอหมอนะคะจะเริ่มแยงโมให้เรานะคะ แป๊บนึงขอโค้ยขึ้นมาก่อน โอเคต่อเลยนะคะเอาโคเอขึ้นมาแล้วมันเห่าทุกคนก็คือพอเรากลับมาที่โรงพยาบาลกมลเนี่ยเราก็จะเริ่มแยงโมนะคะกันที่ไซส์ศูนย์คือเล็กมากตอนนั้นก็คือคิดว่าใหญ่แล้วนะแต่พอกลับมาดูตอนนี้คืออันกระตึงเดียวเท่านิ้วก้อยนะคะนิ้วก้อยของกระเทยนี่นะคะเป็นไซส์ศูนย์ความยาวเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วกว่าๆถึงแปดนิ้วนะคะตอนที่เปอร์แยงโมได้ครั้งแรกที่พยาบาลเขาเสียบเข้าไปให้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะก็ประมาณเกือบเจ็ดนิ้วนะของเปเปอร์ตอนแรกที่พยาบาลเขาทำให้คือเปเปอร์ก็ได้มาเปลี่ยนโมที่โรงพยาบาลคือเขาจะให้เปลี่ยนอาทิตย์ละหนึ่งไซส์นะคะก็คือสมมติทำแยงโมวันนี้นะคะเบอร์ศูนย์ หนึ่งอาทิตย์แล้วก็เริ่มเบอร์หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์เปลี่ยนเป็นเบอร์สอง หนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยตั้งแต่เปลี่ยนเบอร์เนี่ยเบอร์ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนี่ยเปเปอร์ให้พี่พยาบาลเขาเปลี่ยนให้ตลอดเลยนะเพราะว่าเปเปอร์รู้สึกว่ามันแบบมันเจ็บอะไม่กล้าเปลี่ยนเองคือตอนนั้นเราไม่กล้าจับน้องจีของเราด้วยแหละก็เลยมาโรงพยาบาลให้พี่พยาบาลเขาช่วยเปลี่ยนไซส์ให้นะคะคือเปลี่ยนไซส์ทุกครั้งก็จะเจ็บมากเจ็บมากๆเลยแต่ว่าตอนไซส์ศูนย์ตอนเริ่มเนี่ยไม่รู้สึกนะคะเข้าไปก็คือโอ้เจ็ดนิ้วชิลมากอะไรเงี้ยพอเริ่มไซส์หนึ่งก็เริ่มแบบนิดนึงแล้วไซส์สองนี่จะได้ประมาณหกนิ้วแล้วทุกคนจะเข้าได้ประมาณหกปริ่มๆคือไซส์สองอ่ะมันจะแบบนี้ใช่ไหมแต่พอเปลี่ยนเป็นไซส์สามปุ๊บปังมันจะขึ้นอย่างเงี้ยไซส์ศูนย์จะประมาณนี้ใช่ไหมหนึ่งสองแต่พอสามปุ๊บมันจะเปลี่ยนขึ้นมาขนาดใหญ่ขึ้นมากๆนะคะทุกคนมันก็เลยยากนะคะในการที่เราจะเปลี่ยนไซส์โมเนาะคือแบบไซส์สามนี่คือจำได้ว่าแบบโอ้โห ที่สุดอะแล้วไซส์สามเปเปอร์คาอยู่ได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์นะคะปกติเขาให้เปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งแต่เปเปอร์ไม่ไหวอยากให้มันแบบเข้าเข้าไปได้ถึงแบบหกอะเออตอนเปเปอร์แยงไซส์สามตอนแรกนี่ได้ที่ห้าเลยนะทุกคนคือแบบมันไม่เข้าอะพอพอมันใหญ่ขึ้นอะแล้วมันก็เข้าได้แบบตื้นขึ้นเปเปอร์ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ถามพี่พยาบาลเขาบอกว่าปกติก็ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ไซส์สี่เปลี่ยนมาได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะคะได้อยู่ที่ประมาณหกยังไม่เข้าเลยอะประมาณแบบห้านิดนิดห้าประมาณเข้าประมาณตรงเนี้ยก็ยาวอยู่นะเท่าหน้ายาวเกือบเท่าหน้าเปเปอร์เลยนะแต่สิ้นสุดที่ไซส์ห้านะคะของเปเปอร์เนี่ยเป็นการแปลงเพศแบบ พี พี วี เขาให้แยงโมนะคะจนไปถึงหกเดือนไซส์ห้าเนี่ยพอจบไซส์สี่เปเปอร์ว่าจะแยงไซส์สี่ไปสองอาทิตย์เต็มๆเลยนะพอไซส์สี่ สองอาทิตย์เต็มๆเนี่ยเปเปอร์จะแยงไซส์ห้ายาวไปถึงหกเดือนนะคะแล้วพอหกเดือนเนี่ยแล้วก็แยงเป็นวันละครั้งอาทิตย์ละครั้งแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าเรามีเพศสัมพันธ์ก็แยงได้เดือนละครั้งอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมสามสี่ห้าสามสี่ใกล้เคียงกันแต่พอห้าปุ๊บบ้างใหญ่มากนะคะทุกคนคือยอมใจเลยทุกคนพอมามองโมอ่ะคือมันเล็กจังเลยอ่ะแบบศูนย์หนึ่งสองอ่ะดูดิมันเล็กแบบน่ารักมากเลยอ่ะแต่พอมาสามนี่เริ่มไม่น่ารักแล้วเริ่มอลังการแล้วไซส์ห้านี่ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่า อาจจะต้องค้างไซส์สี่ไว้แบบทุกวันนี้นะคะเปเปอร์ทำเช้าเย็นครั้งละชั่วโมงนะคะแต่บางวันก็บางวันที่เหนื่อยมากๆทำงานเหนื่อยมากๆเนี่ยเปเปอร์เริ่มทำงานตั้งแต่เดือนครึ่งนะก็เริ่มแบบออกไปลันลาแล้วพอเริ่มทำงานเหนื่อยมากๆเนี่ยแล้วก็บางวันก็ถ้าหมอกมลมาดูก็ <laughs> โทษนะคะอย่างแน่ๆแหละเช้าหรือเย็นต้องมีสักอันอะที่ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆแต่ว่าบางวันส่วนใหญ่จะเป็นเย็นที่แบบครึ่งชั่วโมงมากกว่านะคะประมาณนี้แต่ว่าก็ไม่บ่อยนะคะหมอกมลถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็เปเปอร์ไม่ได้ผิดวินัยบ่อยขนาดนั้นนะคะก็พยายามทำให้ครบที่สุดโอเคต่อคำถามใน ไอ จี กันเลยนะคะทุกคนมาเปิดโพลเปิดโพลเลยเปิดแฟลชทำไมก่อนคำถามที่ถามเยอะมากๆคือแยงโมเหมือนมีเพศสัมพันธ์ไหมซึ่งอันนี้เปเปอร์ยังไม่เคยใช้งานนะคะก็เลยบอกไม่ได้ว่ามีเพศสัมพันธ์ไหมแต่ว่าถามว่าเสียวไหมไม่เสียวเลยค่ะทุกคนคือแยงโมเนี่ยมันแสบมันเจ็บยิ่งเปลี่ยนไซส์ที่มันขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยรูมันเล็กไงแล้วพอใส่โมเข้าไปอ่ะมันใหญ่แล้วมันกว่ามันจะ ผ่านไปได้เนี่ย มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะทุกคนทุกคนต้องมีวินัยนะคะถ้าจะแปลงเพศคือเพื่อนเปเปอร์เนี่ยสามเดือนคือไม่แยงโมแล้วเพราะว่าขี้เกียจไม่ได้นะคะตีบตันนะคะเพื่อนเปเปอร์คือตันไปแล้วไซส์ศูนย์ยังยังเจ็บเลยทุกคนแต่ว่าของเปเปอร์เนี่ยขยันนะคะ เปเปอร์อ่ะไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ตอนมีจิมมี่ใช่ไหมยังไม่เคยใช้งานน้องก็เลยบอกไม่ได้ว่าความรู้สึกตอนแยงโมกับตอนมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันต่างกันไหมนะคะแล้วก็รีวิวพี่ๆคนอื่นๆอ่ะบอกไม่เหมือนกันซึ่งตัวเปเปอร์ก็คิดอยู่แล้วว่าไม่เหมือนกันเพราะโมอ่ะทุกคนมันแข็งมากตีหัวหมาอย่าว่าแต่หัวหมาเลยหัวคนอ่ะก็แตกทุบอ่ะแตกเลยเนี่ยทุบกระจกแตกนะคะมันดักมากแล้วมันแบบมันแบบฟังเสียงดิ มันไม่เล่นๆนะแต่ว่าอวัยวะเพศผู้ชายอ่ะมันก็จะนุ่มนิ่มกว่านี้เนาะมันก็จะไม่แบบ แข็งกร้านเท่านี้ก็จะมีความแบบเอออาจจะเข้าง่ายขึ้นอาจจะยืดหยุ่นอะไรเงี้ยช่องคลอดของเราก็มีอนาโตมีเนาะก็อาจจะแบบยืดหยุ่นอะไรได้นะคะแล้วก็แยงลึกแค่ไหนแล้วแต่หมอที่ทำช่องคลอดของเราเลยค่ะว่าหมอเขาจะทำให้ลึกแค่ไหนเนาะของเปเปอร์เนี่ยทำไว้ที่ประมาณเกือบเจ็ดแต่ว่าตอนนี้ได้หกเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนไซส์โมอ่ะขนาดมันใหญ่ขึ้นแล้วเวลามันเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ตื้นขึ้นจริงๆมันดันได้นะดันให้ถึงเจ็ดได้แต่ก็จะมีเลือดออกแล้วเวลาดันอ่ะมันจะเจ็บมากแต่เปอร์ทนไม่ค่อยไหวว่ะทุกคนก็จะดันเท่าที่สุดเท่าที่แรงตัวเองอ่ะจะทนไหวก็คือได้แค่แบบหกอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงเจ็ดยังไม่ถึงแบบปริ่มหกอ่ะประมาณประมาณเนี้ยเข้าได้ประมาณหกยังไม่เข้าไปในรูช่องคลอดนะคะประมาณนี้เนาะสำหรับคำถามนี้นะคะพี่แยงโมครั้งแรกเจ็บไหมก็คือเมื่อกี้เล่าไปแล้วไอ้ไซส์ศูนย์เนี่ยไม่เจ็บเลยมันถึงเข้าไปได้ถึงแบบตรงนี้เลยอะทุกคนอีเลขเนี้ยอี number ศูนย์เนี่ยมันเข้าไปถึงตรงนี้เลยนะก็คือไม่เจ็บเลยชิลมากคำถามต่อมานะคะก็คือมันจำเป็นต้องแยงตลอดไหมแล้วแต่เทคนิคค่ะถ้าแบบ graft เนี่ยต้องแยงตลอดเหมือนพี่แบงค์กับลำไส้ก็คือต้องแยงตลอดนะคะแต่ว่าแบบของเปเปอร์เนี่ย พี พี วี ก็คือทำแค่หกเดือนแรกหลังจากหกเดือนเนี่ยเราก็แยงได้น้อยลงแต่ว่าควรจะแยงหน่อยไหมอย่างน้อยต่ำๆเลยก็อาจจะเดือนละครั้งอะไรแบบนี้นะคะที่หมอเขาแนะนำมาเนาะก็คือไม่ใช่ไม่ไม่แยงเลยอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ควรจะแยงบ้างนะคะกล้องสั่นโทษโคเอนะคะชีดื้อเหลือเกินแปลงเพศกี่วันถึงจะแยงโมได้ แปลงเพศกี่วันถึงจะแยงโมได้นะคะคำถามนี้ก็แล้วแต่หมออีกอะทุกคนคือของเปเปอร์อะแยงตั้งแต่วันที่แปดก็คือเริ่มไซส์ศูนย์วันที่แปดนะคะบางคนก็บอกสองอาทิตย์แยงโมได้อะไรแบบนี้บางคนก็แบบอาทิตย์หนึ่งแยงโมอะไรแบบนี้หลังแปลงเพศอะเนาะคือแล้วแต่หมอที่หมอเขาจะให้เราแยงวันไหนตอนไหนนะคะคำถามต่อมานะคะตอนนี้แยงไซส์ไหนแล้วคะตอนนี้เปเปอร์แยงไซส์สี่ค่ะนี่อันนี้แยงได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะคะก็จะสู้ต่อไปเราจะสู้ทนเพื่อช่องคลอดของเราที่ไม่ตีบตันนะคะทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้เปอร์เอ่อมีแรงกำลังใจในการแยงโมด้วยเวลาแยงโมแต่ละครั้งนี่คือเหนื่อยมากนะชั่วโมงหนึ่งนี่ไม่ใช่เล่นๆนะคาไว้ในช่องคลอดอะข้อต่อมานะคะความรู้สึกเป็นยังไงคะตอนแยงความรู้สึกตอนแยงของเปเปอร์หรอช่วงแรกๆก็จะแน่นเวลาเปลี่ยนไซส์นะแล้วมันก็จะมีรอยต่อรอยต่อนี่ต้องอดทนแล้วอึ๊บเข้าไปพอพอผ่านรอยต่อเนี่ยมันก็จะชิลแล้ว ข้อต่อมานะคะอารมณ์เหมือนกับมีเพศสัมพันธ์ไหมเอออันนี้เห็นไหมคนถามเยอะมากเอาจะอธิบายอีกนิดนึงแล้วกันเนาะคือแยงโมเนี่ย อยากแยงโมเหรอลูก หนูอยากแยงโมค่ะมีได้นอนเลย <laughs> ไม่ใช่นะคะไม่ได้ก็กลัวโคเอนะโคเอจิบขาดนะคือแยงโมเนี่ยสอดเข้าไปในช่องคลอดแล้วคาไว้แบบนี้เราต้องดันไว้แบบนี้ให้มันไม่ปริออกมาคือถ้าเราไม่จับไว้อะน้องจะปริออกมาเพราะช่องคลอดเวลาช่องคลอดเราเจ็บมันจะมีการบีบรัดป๊บแล้วเอ่อตรงเนี้ยมันบีบรัดน้องก็จะหลุดออกมาได้เพราะฉะนั้นเราต้องดันเอาไว้ดันเอาไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนนานมากเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยน้องจูของผู้ชายเนี่ยจะนิ่มกว่าใช่ไหมมันก็จะเข้าออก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 แต่ว่าแยงโมเนี่ยต้องกดไว้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เหมือนแล้วก็ไม่เสียวแต่ว่าเวลามีเพศสัมพันธ์อาจจะเสียวอะไรประมาณนี้อ๋อแล้วก็ถ้าถามว่าเสียวไหมเสียวไหมไม่ใช่แยงโมนะหมายถึงแบบมีความรู้สึกไหมตอนนี้เปเปอร์มีความรู้สึกความรู้สึกเริ่มมาแล้วเวลาล้างแผลเริ่มแบบเสียวอะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็คำถามต่อไปเลยต้องทำทุกวันเลยเหรอแบบทำไปตลอดชีวิตเลยก็ตอบไปแล้วนะคะว่าถ้าแบบของเปเปอร์เนี่ยเออไม่ได้ทำตลอดชีวิตทำแค่หกเดือนแต่ถ้าแบบกราฟกับลำไส้เนี่ยก็อาจจะตลอดชีวิตเลยนะคะเพราะฉะนั้นเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่ยากต่อของตัวเองจะดีกว่านะคะไม่ยากต่อการแบบใช้ชีวิตของตัวเองเนาะตัวเองจะดีกว่าเนาะ ส่วนใหญ่อะทุกคนก็จะเป็นแบบความรู้สึกเหมือนโดนอะไรคะอยากรู้ไม่เหมือนโดนอะไรก็เหมือนแบบแข็งๆอะไรยัดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยจะไปผ่าเหมือนกันค่ะยี่สิบหกกุมภานี้ยาที่ซื้อจากเยาวราชร้านไหนทุกคนค่ะเวลาแปลงเพศเนี่ยไอยาตัวเนี้ยดีเหมือนกันเมื่อวานเปเปอร์ไปไอคอนสยามมาก็เจอที่ร้านยาจีนที่เขาขายโสมอะไรอย่างงี้นะยาชื่อเพียงเกียงอึงนะคะยาตัวนี้คือดีมากอยากให้ทุกคนไปซื้อมาก่อนที่จะแปลงเพศนะคะเพราะว่ากินน้องเข้าไปก่อนแปลงเพศแปลงเสร็จอาจจะฟื้นตัวเร็วขึ้นของเปเปอร์เนี่ยกินหลังแปลงเพศยังฟื้นตัวเร็วเลยก็อยากให้ทุกคนซื้อกินอาจจะแพงหน่อยแต่ว่ามันคุ้มเนาะเม็ดละ สองพันห้าร้อย แพงมากเม็ดใหญ่แต่ว่ามันตำเสร็จเนี่ยจะได้หกแคปซูลนะคะก็คือหนึ่งเม็ดเนี่ยสามารถกินได้หกวันหรือว่ากินได้สามวันแล้วแต่เช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งก็ได้หรือว่าจะเช้าเย็นตอนไหนก็ได้อย่างละเม็ดนะคะแต่ว่าแนะนำให้กินเพราะว่ามันดีจริงๆไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้เลยเปเปอร์ชอบไซส์ไหนมากที่สุดบอกได้เลยนะว่าชอบไซส์ศูนย์จริงมันไม่เจ็บมันไม่ทรมานมันชิลอ่ะแล้วอยากใช้ไซส์ศูนย์ตลอดไปอ่ะทุกคนแล้วไซส์ศูนย์มันได้ลึกด้วยมันเหมือนช่องคลอดเราลึกอะไรเงี้ยเราภูมิใจเนาะชอบใช้ศูนย์ที่สุดค่ะเสียบเข้าไปเจ็บไหม เจ็บถ้าไซส์ใหญ่เจ็บแต่ไซส์เนี้ยไม่เจ็บเดี๋ยวก็ไปเจ็บนะคะตอนเนี้ยคิดสภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเปลี่ยนเป็นไซส์ห้าเนี่ย ช่องคลอดของเปเปอร์จะเป็นยังไงมันไม่ไหวหรอกนะทำไมต้องใช้หลายขนาดอันนี้เป็นคำถามที่ดีเจอคำถามที่ดีคำถามแรกในการเปิดคลิปมาทำไมต้องใช้หลายขนาดคือหมอเนี่ยจะทำช่องคลอดให้เราเนี่ยเป็นรูโพรงใช่ไหมถ้าหมอเขาทำโบเนี่ยแยงไซส์ห้าเลยก็ได้แต่หมอเนี่ยเขาไม่ได้ทำโบ ก็เลยจำเป็นต้องค่อยๆขยับไซส์ไปเรื่อยๆเริ่มจากไซส์ศูนย์ไซส์หนึ่งไซส์สองมาเรื่อยๆเพื่อให้ช่องคลอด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 ของเราอ่ะมันขยายขึ้นมานะคะเพื่อให้ช่องคลอดของเราเนี่ยมันขยายขึ้นมาตามธรรมชาติเนาะเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะได้ไม่เจ็บอ๋อแล้วก็เวลาก่อนจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยแยงโมก่อนก็ดีนะเปิดช่องคลอดสักนิดนึงก่อนก็ดีอย่างน้อยสักสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นคำแนะนำจากหมอพยาบาลแล้วก็เท่าที่เคยฟังมานะคะโอเคค่ะทุกคนข้อต่อไปนะคะมีวิธีการดูแลความสะอาดยังไงของเปเปอร์นะคะก็เป็นการทำความสะอาดแบบว่าก่อนที่จะแยงโมเนี่ยจะทำการสวนล้างสองครั้งนะคะแล้วก็การสวนล้างเนี่ยจะเป็นแบบก็คือใช้น้ำเกลือนะคะผสมกับเบตาดีนแล้วก็ส่วนล้างเข้าไปแล้วก็แยงโมแยงโมเสร็จก็จะใช้น้ำเกลือส่งล้างอีกประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะเช็คว่ามันสะอาดหรือเปล่าแล้วก็ใช้ cotton bud cotton bud ไม่ใช่ cotton bud ที่แคะหูนะเป็น cotton bud ที่เป็นไม้อะที่เป็นอันใหญ่หน่อยเหมือนที่แคะหูหมาทุกคนแหวกข้างแคมนะคะแล้วถูลงไปมันจะมีขี้ไคลช่วงแรกๆแต่ช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีแล้วถูเข้าไปให้สะอาดจะเปลืองมากแล้วอี cotton bud อะไรแพงมากแพงชิบหายนะคะทุกคนข้อต่อมานะคะต้องแช่ไว้หรือขยับเข้าออกแล้วทำแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณกี่นาทีก็คือโมเนี่ยต้องแช่ไว้เหมือนที่อธิบายไปตอนแรกนะคะก็คือพอมันเข้าไปสุดช่องคลอดของเราเนี่ยก็ต้องกดเอาไว้แบบนี้ถ้าเอาเข้าออกมันน่าจะเจ็บมากๆเพราะว่ามันเสียดสีกับช่องคลอดเรานะคะแล้วตัวโมเนี่ยมันแข็งมากฟังเสียง แข็งชิบหายนะคะทำแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณกี่นาทีค้างไว้หนึ่งชั่วโมงเช้าเย็นประมาณนี้นะคะสำหรับคำถามการแยงโมก็จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เหนื่อยมากเลยอะคลิปนี้อธิบายเหนื่อยมากก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาไล่ตอบให้นะคะวันนี้ไปละบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะ บ๊ายบายค่ะตัวป่วนปิดกล้องให้อามิหน่อยปิดกล้อง มา